สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะมาเฉลยว่าเมนูนี้คือเมนูอะไร นั่นก็คือน้ำรสชาติซาลาเปาหมูแดง ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็ตอบถูกนะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีน้ำเปล่านะครับนี่นะฮะน้ำเปล่า น้ำตาลทราย แป้งมันฮ่องกง แป้งข้าวโพด ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ผงชูรส แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำ นี่เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับ แล้วก็จะเป็น น้ำมันงา ส่วนเครื่องเทศก็จะมีรากผักชีกระเทียม หอมแดง แล้วก็จะเป็นขิงแผ่น หอมแดงแล้วก็กระเทียมนี่ฮะ แล้วก็รวมถึงรากผักชีบุๆนิดนึงนะครับ นี่นะฮะรวมๆเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ
นำกระทะตั้งเตา เติมน้ำมันนิดหน่อย แล้วเราก็นำเครื่องเทศลงผัด ผัดเครื่องเทศให้เหลืองหอม หรือว่าเกือบไหม้เลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นวิธีทอดเอาก็ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วนำน้ำเติมลงไป เติมแค่ครึ่งเดียวพอนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราจะไว้ผสมกับแป้งลงในตอนท้ายนะครับ แล้วเราก็มาลงเป็นรสชาติ ลงพร้อมกันได้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาลทราย ผงชูรส แล้วก็จะเป็นผงปรุงรส จะเป็นหมูเป็นไก่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาว แล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรมหรือว่าน้ำมันหอยนี่นะครับ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำหวาน แนะนำให้ใช้ตาง่วนเชียงนะครับ แล้วก็เคี่ยวรสชาติให้ละลายเข้ากันให้ดี รวมถึงให้กลิ่นของเครื่องเทศออกมาให้หมดนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไปใช้ไฟกลางนะครับ พอได้แล้วเราก็มาช้อนเอาเครื่องเทศออกให้หมด เวลาในการเคี่ยวช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไป แล้วเราก็มาแต่งสีด้วยสีส้มแดง อย่าให้สีจัดจนเกินไปนะครับ ค่อยๆเติม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งตอนท้ายอีกทีหนึ่ง พอได้แล้วเราก็มาลงเป็นน้ำมันงา แล้วก็เคี่ยวซ้ำอีกนิดนึงนะครับ พอน้ำรสชาติเดือดเราก็เบาไฟลงแล้วก็นำแป้งลงไปนะครับ แป้งนี้จะละลายกับน้ำที่เราเหลือไว้นะครับ เป็นแป้งมันฮ่องกงแล้วก็แป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้เคี่ยวเร็วนิดนึงนะครับ ระหว่างช่วงนี้นะฮะ หากใช้เป็นเตาฟู่หรือว่าเตาจีน ให้ค่อยๆ ลงแป้งนะครับ ให้มีคนช่วยลงแป้ง หากเป็นเตาบ้านแบบนี้ก็ลงทีเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไป พอน้ำเริ่มเหนียวแบบนี้นะครับ ก็ใช้วิธีกระแทก ตะหลิวลงไปแบบนี้นะครับทำเหมือนเคี่ยวตังเมเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็คอยแต่งสีไปเรื่อย จนสีถูกใจตามชอบเลยนะครับ อย่าให้สีจัดจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะไม่น่าทาน วิธีการตีน้ำรสชาติช่วงนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปรับชมคลิปเก่าได้ ลงไว้ให้แบบละเอียดนะครับ แบบไม่ตัดต่อเลย ก็ฝากท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบทานอาหารจีน อาหารติ่มซำลองนำเอาไปทำทานกันดูครับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ